โห เยอะมากเลยอะ เจอแล้ว ต้องเก็บแล้ว เรียบร้อย ต่อไปก็ แผนสอง
นี่ ยายแม่บ้านจะรีบไปไหนฮะ ทำความสะอาดห้องฉันเสร็จแล้วหรือไงฮะ
ใช่ แกก็รู้นี่ว่าเจ้านายรักความสะอาดมากแค่ไหน ถ้ามีเศษฝุ่นแม้แต่นิดเดียวเนี่ย แกโดนด่าไปยันชัดหน้าแน่
นี่ไอ้หนึ่งแกว่าฉันปากหมาเหรอ
เปล่าครับเจ้านาย ผมแค่เสริมๆเองครับ
เออ ฉันไม่ได้อยากขัดหรอกนะคะ แต่ว่าฉันทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วค่ะกำลังจะลงไป ขัดส้วมขัดห้องน้ำข้างล่างแล้วค่ะ งั้นยังไงก็ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อน วันนี้แกดูแปลกๆนะ แกแอบซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า ทำไมแล อ้วนๆแปลกๆ
เปล่าค่ะคุณนาย ที่ฉันดูอ้วนๆอาจจะเป็นเพราะว่า เมื่อวานไปกินชาบูมาค่ะ
กินชาบู แล้วแกเอาเงินที่ไหนไปกินชาบู ฉันยังไม่ได้ให้เงินเดือนแกเลยนี่
เออ ก็อ๋อก็เงินเก็บไงคะคุณนายก็ต้องมีเงินเก็บไว้บ้างค่ะ
ตอแหลฉันเก็บแกมาจากเด็กหลงทางใกล้ตายทำไมฉันจะไม่รู้ว่าแกมีเงินเท่าไหร่ ไอ้หนึ่ง แกจับตัวมันไว้เลยนะมันต้องเอาของของฉันไปแน่
ได้ครับเจ้านาย
อุ้ย อุ้ย อย่าได้พี่หนึ่งบ้ากาม นี่แกจะขืนใจฉันเหรอฮะนี่ถึงฉันจะเป็นแม่บ้านแต่ฉันก็มีศักดิ์ศรีนะร่างกายอันบอบบางไม่สุดบุคคลไม่ยองแย่ของฉันไม่ให้ใครไปแตะต้องง่ายๆหรอกเฮ้ยปล่อยนี่แต่ถ้าเกิดว่าแกจะแตะต้องฉันแบบนี้แกขอฉันแต่งงานนะรู้ไหมพี่น้อง
โอ้ย พอได้แล้ว ฉันแค่ทำตามที่เจ้านายสั่งแกก็รู้ดิว่าเจ้านายเป็นคนยังไง ยอมแล้วให้ฉันคนดีๆซะมันจะได้จบ
นี่ ยังไม่อยู่อีกเหรออยู่เดี๋ยวนี้เลยนะ ได้ ฉันจะเอาให้คนดูปวดหัวไปเลยไอ้พี่น้อง
พอ เจ้านายครับ ผมว่ามันไม่น่ามีอะไรหรอกครับ มันก็แค่อ้วนเฉยๆ สงสัยไปกินหมามามั้ง ถึงได้อ้วนแถมยังปากหมาแบบนี้อีก
เออ แล้วแกก็รีบไปได้แล้ว แล้วนี่ แกก็ไปขัดห้องน้ำทุกชั้นให้สะอาดเลยนะแล้วก็ไปเช็ดกระจกกวาดพื้นถูพื้นทำความสะอาดให้เรียบร้อย อ๋อแล้วก็เอาของที่ฉันซื้อมาไปจัดให้เรียบร้อยด้วยนะ ถ้าหากวันนี้แกทำไม่เสร็จไม่ต้องมาเบิกเงินไปกินข้าว
ค่ะค่ะ
ไอ้หนึ่งแล้วแก ไปคิดบัญชีโปรเจกต์เนี้ยให้เรียบร้อย ฉันจะขอนอนพักสักหน่อย
ได้ครับ
นี่มันสบายจริงๆเลยเว้ย
ไอ้บอ ไอ้บอไอ้บอไอ้บอ
เฮ้ยอะไรหนึ่งโวยวายอะไรเนี่ย
เอากุญแจรถมาเร็วฉันจะพาคุณนายไปโรงพยาบาล
เอ้าคุณนายไปแล้ว แล้วนี่กลิ่นอะไรวะแกไปเหยียบขี้ที่ไหนมาปะเนี่ยไปล้างก่อนไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไรแล้วก็โอ้โหกลิ่นขนาดนี้เหม็นไป3 บ้าน7 บ้านแล้วมั้งไปล้างก่อนไป
โอ้ยฉันบอกว่าไม่ใช่ไง
ไม่ใช่อะไร
เอารถมาเร็วปอ
ไม่
เอามา
ไปล้าง
ที่กูเอง พอใจยัง อ้าวแล้วจะยืนมืออยู่ทำไมเนี่ยไปเอารถมาสิโว้ย กูไม่ไหวแล้ว
ไปครับคุณนาย โอ้โห กลิ่นแบบนี้ เหม็นไปอีกหลายวันแน่เลยว่ะ คุณนายเขากินอะไรมาวะของเน่าปะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย ฟาง
พี่ปอ พี่ปอ
มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
พี่ปอช่วยฉันหน่อยนะพี่นะฉันอยากกลับบ้าน
อะไรฟางไม่ได้กลับบ้านไปเดี๋ยวพี่ไปส่ง
ไม่เอาพี่ปอช่วยฉันหน่อยนะ ฉันอยากกลับบ้านไปดูใจแม่เป็นครั้งสุดท้ายอะนะพี่ปอนะ คุณนายคะ คือพอดีว่าหนูเพิ่งติดต่อกับทางบ้านได้ค่ะ เราก็เพิ่งรู้ว่าแม่ของหนูป่วยหนักมาก หนูจะขออนุญาตคุณนายลากลับบ้านสักอาทิตย์หนึ่งได้ไหมคะ
ไม่ได้ ถ้าหากฉันให้แกไปอ่ะ แกก็ไม่กลับมานะสิ ฉันรู้นะ
กลับค่ะคุณนายกลับแน่นอนค่ะ แต่ ฉันขอกลับไปดูแม่ก่อนได้ไหมคะ
ไม่ได้ไง นี่ แกเลิกคิดอะไรโง่ๆแบบนี้ได้แล้ว แล้วก็กลับไปทำงานของแกซะ ไปสิ
ฉันจนปัญญาแล้วอ่ะไม่รู้จะทำยังไงแล้วพี่ปอ นี่ พี่ปอเอาของพวกนี้ไปก็ได้นะมันเป็นเงินอ่ะ ฉันเอามันมาจากคุณนายอ่ะ ฉันรู้ว่ามันเหมือนเป็นการขโมย แต่คุณนายก็ไม่ได้จ่ายเงินเดือนฉันมาหลายเดือนแล้วเหมือนกัน ฉันไม่รู้จะทำยังไงแล้วจนปัญญาจริงๆ แต่ <laughs> พี่ปอ พี่เอาไปทั้งหมดเลยก็ได้นะขอแค่ให้ฉันได้กลับบ้านก็พอ นะพี่ปอ พี่
เงินเนี่ยพี่ไม่เอาหรอก เธอไปเหอะก่อนที่ใครจะมาเห็น เดี๋ยวคุณนายมาเห็นไปเร็วไป
ขอบคุณนะพี่ปอขอบคุณจริงๆ
พวกแกอยู่กันยังไงฮะ ถึงปล่อยให้ยายฟางหนีไปได้ แถมมันยังเอาของของฉันไปอีก พวกแกทำอะไรกันอยู่ ถึงปล่อยมันไปได้ฮะ
เอ้า ก็ผมวุ่นอยู่กับคุณนาย แล้วจะเอาเวลาที่ไหนไปดูล่ะครับ
พวกแกมันไม่ได้เรื่องไง
คุณนายครับ ผมขอถามคุณนายจริงๆเหอะทำไมคุณนายไม่ให้ฟางเขากลับบ้านครับ ที่ฟางเขาหนีไปเนี่ยก็เพราะเขาแค่อยากกลับบ้านไปดูใจแม่เขาเป็นครั้งสุดท้ายก็เท่านั้นและที่เขาเอาของคุณนายไปเนี่ยก็เพราะว่าคุณนายไม่จ่ายเงินเดือนเขาไม่ใช่หรือไงครับ
แล้วทำไมฉันต้องให้มันกลับ แม่มันไม่ใช่แม่ฉันนี่ แล้วถ้าหากฉันให้มันกลับไป แล้วใครจะลองมือลองตีนฉัน และอีกอย่างนะทำไมฉันต้องจ่ายเงินให้มันด้วย ในเมื่อมันก็กินฟรีอยู่ฟรีอยู่ที่นี่ แถมฉันยังเป็นคนเก็บมันมาอีก ไม่อย่างนั้นนะ มันก็แค่เป็นเด็กบ้านนอก ที่หลงทางใกล้ตายเท่านั้นแหละ
นี่คุณนายไม่มีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นบ้างเลยหรือไงครับ
เออฉันไม่มีหรอกไอ้ของแบบนั้นอ่ะแล้วแกจะทำไม
ผมก็ไม่ทำไมหรอกครับ ผมแค่ไม่ขออยู่กับคุณนายแล้วปีศาจ
เออนึกว่าฉันต้องการแกนั่นไงวะ ไม่ได้เรื่อง เลี้ยงไม่เชื่องสักตัว มองอะไร
ฉันก็ไม่อยากอยู่กับแกแล้วเหมือนกัน เชิญแกอยู่คนเดียวคุยกับขี้ไปแล้วกัน ไอ้ปอรอด้วย
โอ๊ย นึกว่าฉันต้องการพวกแกนั่นไงวะ ไปเลยไป
ทีมงาน ทะเล้นฟิล์ม ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบ และถ้าหากใครชอบใจ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ